สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาทักทายอีกแล้วสำหรับวันนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับ โบนะคะโบสำหรับติดเสื้อนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ก็จะมีสีตามที่ในวิดีโอนะคะ วันนี้ไปคัดมากับมือนะคะ เป็นงานประดิษฐ์ประดอยทำยากมากค่ะ กว่าจะได้แต่ละชิ้นนั้นบอกตรงๆว่ายากมากค่ะ ผ้าไหมของเรานั้นไม่ทิ้งแน่นอนนะคะ เอาเศษที่เป็นผ้าไหมก็มาทำเป็นงานประดิษฐ์ประดอยเป็นโบติดเสื้อของเราได้นะคะ สวยงามนะประดิษฐ์ประดอยทำยากมากชิ้นละ 100 บาทนะคะ แต่ถ้า 2 ชิ้นก็จะส่งฟรีนะคะกำไรไม่เยอะเพราะว่าเป็นงานที่ประดิษฐ์ประดอยใช้เวลาในการทำมากค่ะ สวยงามมากๆสำหรับโบนะคะ ชอบสีไหนก็สามารถทักทายมาได้ค่ะ วันนี้คัดพิเศษมาให้ FC นั้นได้ชมนะคะ มีหลายสีชอบสีไหนก็ทักมานะคะ ซื้ออย่างน้อยก็ 2 ชิ้นขึ้นไปจึงจะส่งฟรีค่ะ เพราะว่ากำไรไม่เยอะนะคะ เพราะว่างานเล็กแล้วใช้เวลาในการทำยากมากเช่นกันค่ะ ขอบคุณสำหรับ FC นะคะ สนใจก็สอบถามทักทายเข้ามาได้